มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ราชกิจจาประกาศปลดล็อก เวลาขายเหล้าและเบียร์ ยกเว้น 3 กรณี มีผลบังคับใช้แล้วค่ะ วันที่ 28 มิถุนายน 2568 มีรายงานว่า เว็บไซต์ราชกิจจานุเบกษา เผยแพร่ประกาศสำนักนายกรัฐมนตรี เรื่องกำหนดเวลาห้ามขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ พศ 2568 ลงนามโดยนางสาวแพทองธารชินวัตร นายกรัฐมนตรี สำหรับการประกาศฉบับดังกล่าวระบุว่า โดยที่เป็นการสมควรปรับปรุงประกาศสำนักนายกรัฐมนตรี เรื่องกำหนดเวลาห้ามขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ พศ 2558 เพื่อให้สอดคล้องกับสภาพการปัจจุบัน อาศัยอำนาจตามกฎหมายแห่งพระราชบัญญัติควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ พศ 2551 นายกรัฐมนตรีโดยคำแนะนำของคณะกรรมการนโยบายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์แห่งชาติ จึงออกประกาศไว้ดังต่อไปนี้ ข้อ 1 ประกาศนี้ให้ใช้บังคับตั้งแต่วันถัดจากวันประกาศในราชกิจจานุเบกษาเป็นต้นไป มีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันที่ 27 มิถุนายน 2568 เป็นต้นไป ข้อ 2 ให้ยกเลิกประกาศสำนักนายกรัฐมนตรีเรื่องกำหนดเวลาห้ามขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ พศ 2558 ลงวันที่ 6 มกราคม พศ 2558 ข้อ 3 ห้ามผู้ใดขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในเวลาอื่น นอกจากตั้งแต่เวลา 11 นาฬิกาถึง 14 นาฬิกา และตั้งแต่เวลา 17 นาฬิกาถึง 24 นาฬิกา ยกเว้นการขายในกรณีดังต่อไปนี้ วงเล็บ 1 การขายในอาคารที่ให้บริการแก่ผู้โดยสารโดยสนามบินที่ให้บริการเที่ยวบินระหว่างประเทศ วงเล็บ 2 การขายในสถานบริการซึ่งเป็นตามกำหนดเปิดปิดของสถานบริการตามกฎหมายว่าด้วย วงเล็บ 3 การขายในโรงแรมตามกฎหมายว่าด้วยโรงแรม ราชกิจจาประกาศกำหนดเวลาห้ามขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ 2568 เพื่อให้สอดคล้องกับสภาพการปัจจุบันยกเว้น 3 กรณี มีผลบังคับใช้วันนี้ ขอขอบคุณราชกิจจานุเบกษาและขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ